สวัสดีครับคุณผู้ชมในข่าวร้ายก็มีข่าวดีเสมอนะครับเมื่อวานนี้นะครับช่วงค่ำมีผู้สูงอายุท่านหนึ่งในแวดวงการเมืองนะครับขอไม่เอ่ยนามละกันได้ออกมาพาดพิงถึงน้องลิซ่าถึงเรื่องวุฒิการศึกษาของน้องลิซ่าและมีการพูดเชิงเปรียบเทียบนะครับกับน้องลูกหนังลูกสาวคุณตัวสรัญยูว่ากว่าน้องลูกหนังจะได้เดบิวต์ต้องผ่านความยากลำบากไม่ต่างจากน้องลิซ่าซึ่งบิงหลายคนนะครับเดือดอีกแล้วเพราะมีการโยงถึงน้องลิซ่าซึ่งในคลิปนะครับท่านผู้สูงอายุท่านนั้นนะครับก็มีการใช้คำหยาบค่อนข้างเยอะนะครับโดยมีคำกล่าวบอกว่าเธอมีคุณวุฒิสูงกว่าน้องลิซ่าเพราะเธอมาจากอักษรจุฬาซึ่งบิงหลายคนบอกว่าคำคำนี้แหละที่ทำให้บิงเดือดจะเปรียบเทียบกันทำไมถ้าจะอวยน้องลูกหนังก็อวยไปแต่อย่ามาโยงถึงน้องลิซ่าเลยเอาเป็นว่านะครับคุณผู้ชมข้ามข่าวนั้นไปก่อนเลยมาฟังข่าวดีกันดีกว่านะครับลิซ่านะครับกลับมาอัปเดตความสดใสผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของลิซ่ากันแล้วซึ่ง YG นะครับบอกว่าลิซ่าหายโควิดแล้วลิซ่าได้รับการรักษาตัวที่บ้านมาสักระยะหนึ่งแล้วและได้รับการปล่อยตัวจากการกักตัวเมื่อเวลา 10 โมงเช้าเวลาไทยนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีมากๆน้องแข็งแรงและปลอดภัยแล้วนะครับและนับตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับที่ทาง YG แจ้งว่าน้องลิซ่านั้นติดโควิดทุกคนก็เป็นห่วงน้องลิซ่านะครับจนติดเทรนด์และมีดราม่าค่อนข้างเยอะเลยในช่วงที่น้องป่วยสรุปแล้วนะครับลิซ่าเนี่ยหายป่วยก็มาลงรูปแล้วรู้ไหมนะครับว่ามีคนเฝ้ารอน้องและคิดถึงน้องเยอะมากๆน้องน่ารักที่สุดในโลกเลยและลิซ่าก็กลับมาอัพ IG น้องมาในลุคนี้สวยมากๆแต่งตัวสไตล์เท่ขนาดนี้หุ่นดีมากๆปังเลยนะครับและก็มีคนคิดถึงมากๆเลยนะครับ ส่วนพี่ดีเจงูนะครับก็มาอย่างไวเลยทีเดียวเข้ามากดไลค์และเข้ามาคอมเมนต์นะครับบอกว่า Queen is back ไม่พลาดจริงๆเลยนะครับพี่ดีเจงูของเราเนี่ยจบข่าวนะครับคุณผู้ชมในข่าวไม่ดีก็มีข่าวดีอยู่เสมอนะครับช่วงนี้อากาศก็หนาวแล้วนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนเที่ยวให้สนุกด้วยถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับจะมาแจ้งให้ในช่องนะกันนะครับคุณผู้ชม